ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอโนนสุวรรณ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2533 ตั้งอยู่เลขที่ 183 หมู่ที่ 1 ตำบลโกรกแก้ว อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด 46 ไร่ โดยได้รับบริจาคจากนายสมบูรณ์บุญที นายเทียนคำสอน นายลอยคำพิมูล นายเบ้ามาทอง และนางทุยโภคาเทพ ภายในบริเวณโรงเรียนประกอบด้วยอาคารเรียนจำนวน 4 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง อาคารชั่วคราวจำนวน 1 หลัง ภายในอาคารมีห้องปฏิบัติการทางวิชาการ และห้องสมุดมีชีวิตที่มีบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินและแสด สีน้ำเงินหมายถึง ความอดทน มีมานะพยายาม สีแสดหมายถึง แสงสว่างและความสำเร็จ รวมความได้ว่า ความอดทน ความพยายาม เป็นหนทางสู่ความสำเร็จ ส่วนสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนเป็นรูปบ้าน ภายในวงกลมเปล่งรัศมีแสงสว่าง ในวงกลมบอกชื่อย่อและชื่อเต็มของโรงเรียนอยู่ด้านล่าง ด้านบนมีคำว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา มีความหมายว่า แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คติธรรมที่เป็นแนวทางให้นักเรียนยึดถือปฏิบัติตาม คือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม สถานศึกษาแห่งนี้มิใช่เป็นเพียงสถาบันทางการศึกษา แต่เป็นศูนย์รวมของความหลากหลาย ที่ประกอบไปด้วยประชากรหลายกลุ่ม คือครูจำนวน 31 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 5 คน ลูกจ้างชั่วคราว นักการภารโรง และเจ้าหน้าที่จำนวน 6 คน และนักเรียนจำนวน 823 คน โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม มีการนำแนวคิดในการบริหารเชิงกลยุทธ์ หรือแบบวงจรคุณภาพ PDCA มาพัฒนาคุณภาพของการศึกษาให้เป็นรูปธรรม ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม จะร่วมมือกับชุมชน พัฒนาคุณภาพการศึกษา แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิทัศน์ในโรงเรียน สารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม บนหลักธรรมาภิบาลโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามแนวทางการกระจายอำนาจและผู้นำการเปลี่ยนแปลงกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของนายสมชายพันวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสองท่านคือ นายชเวงศักดิ์อันดี และนายเมธีนันท์วันดี ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นประเด็นสำคัญในการบริหารคือ การกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วม การบริหารจัดการตนเอง การตรวจสอบและถ่วงดุล กลไกสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จคือ การกระจายอำนาจในการบริหารจัดการศึกษา โดยปรับโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการบริหารวิชาการ ฝ่ายการบริหารงบประมาณ ฝ่ายการบริหารทั่วไป และฝ่ายการบริหารงานบุคคล โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม มีการบริหารได้จากกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย การเรียนรู้แบบบูรณาการการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและชุมชน พร้อมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์ชัด โดยโรงเรียนได้มุ่งมั่นจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรมนำความรู้ จากความมุ่งมั่น การทำงานเป็นทีม วิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และความร่วมมือของทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่องมากมาย อันประกอบด้วย เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของพวกเราชาวโนนสุวรรณพิทยาคม เกียรติยศที่โรงเรียนได้รับ โรงเรียนได้รับคัดเลือก เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรมระดับประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2553 สถานศึกษาพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2552 รางวัลเหรียญทอง โรงเรียนที่มีการจัดบริบทและสภาพภูมิทัศน์ของโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม ตามโครงการสวนสวยโรงเรียนงาม ประจำปี 2552 รางวัลยอดเยี่ยม การประกวดคัดเลือกวิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ สถานศึกษาประเภทที่ 1 ระดับจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2552 รางวัลเหรียญเงิน โครงการประกวดสื่อประกอบการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2549 โรงเรียนต้นแบบ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน รุ่นที่ 1 ประจำปี 2548 โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ประจำปี 2548 โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมาตรฐานดีเด่นต้นแบบ ระดับอำเภอ ประจำปี 2547 เกียรติยศที่ครูผู้สอนได้รับ นางสาวสุภัคพรเรือโป๊ะ ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด ประจำปีพุทธศักราช 2552 จากครุสภา และรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2551 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางมายุรีหมวดสันเทียได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2552 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครูสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด ประจำปีพุทธศักราช 2550 จากครุสภา และรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2550 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวภัทราวดีสวัสดิ์รำ ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ โรงเรียนแกนนำยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเด่น และครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช 2551 ช่วงชั้นที่ 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และนางปัทมาชนะสงคราม ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนแกนนำยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 นอกจากนี้ยังมีครูมาตรฐานสสวทจำนวน 2 คน ครูเกียรติยศจำนวน 7 คน ครูต้นแบบจำนวน 21 คน ครูแกนนำจำนวน 5 คน และครูดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับกลุ่มโรงเรียน เกียรติยศที่นักเรียนได้รับ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพนักเรียน โดยส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้ความสามารถ ให้ได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ ในระดับต่างๆ อย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. นักเรียนทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคงและต่อเนื่อง ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปีการศึกษา 2553 จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี นางสาวรัชดาพรภูละ 2. รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2548 นายธีรพัฒน์วัจนา 3. รางวัลนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมระดับประเทศ ธนาคารออมสิน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2552 นายณัฐพลคันไลรักษ์ 4. รางวัลนักเรียนกองทุนดีเด่นของประเทศ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2551 นางสาวสุนันทาใบบัว 5. รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2548 ถึง 2553 นายธีรพัฒน์วัจนา ประจำปี 2548 นางสาวเมสราวดีจันพิรม ประจำปี 2549 นางสาวสุนันทาใบบัว ประจำปี 2550 นายอัจฉริยะแห้วสุโน ประจำปี 2551 และนายณัฐพลคันไลรักษ์ ประจำปี 2553 6. นักเรียนโครงการยุวชนประชาธิปไตยของรัฐสภา สำนักงานเลขาธิการรัฐสภา ประจำปี 2548 ถึง 2553 นายธีรพัฒน์วัจนา ประจำปีการศึกษา 2548 นางสาวเมสราวดีจันทร์พิรม ประจำปีการศึกษา 2549 นางสาวสุนันทาใบบัว ประจำปีการศึกษา 2550 นางสาวสมฤทัยลื่นกลาง ประจำปีการศึกษา 2551 และนายณัฐพลคันไลรัก ประจำปีการศึกษา 2552 7. การแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2553 ณ จังหวัดอุดรธานี จำนวน 61 เขต รางวัลเหรียญทองโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับม.ปลาย รางวัลเหรียญทองรำวงมาตรฐานระดับม.ปลาย รางวัลเหรียญทองรำวงมาตรฐานระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองการพูดภาษาญี่ปุ่นระดับม.ปลาย รางวัลเหรียญเงินละครสั้นภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วงโปงลางประยุกต์โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม โครงการเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าคุณธรรม โครงการตามรอยพ่อแบบพอเพียง โครงการเรารักนวพ กิจกรรมบูรณาการการเพาะเห็ดนางรม กิจกรรมบูรณาการการเลี้ยงปลาดุกระบบน้ำหมุนวน กิจกรรมธนาคารโรงเรียน กิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า และค่ายวิชาการ ซึ่งเป็นค่ายที่นักเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา ได้แก่ โครงการค่ายอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ โครงการค่ายอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โครงการค่ายภาษาต่างประเทศ โครงการค่ายคุณธรรม และโครงการค่ายดาราศาสตร์ ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ให้ความร่วมมือกับชุมชน โดยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ประเพณีของดีโนนสุวรรณ ประเพณีลอยกระทง กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ แสดงนิทรรศการและผลงานทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จในการบริหารจัดการโรงเรียน จนประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับของสังคมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันของบุคลากรของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศิษย์เก่าและชุมชน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจัง ซึ่งพวกเรา ชาวโนนสุวรรณพิทยาคมทุกคนจะขอให้คำมั่นที่จะรักษาความดี และร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ให้ก้าวไปข้างหน้า เพื่อพัฒนาเยาวชนทุกคนให้มีคุณภาพ มีคุณธรรมเต็มศักยภาพ ให้สมศักดิ์ศรีของโรงเรียน ต้นแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน และเราจะตั้งปณิธานเพื่อสานฝันอันงดงามนี้ ให้ยั่งยืนตลอดไป